ก็ จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะ มาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าว ในเช้า ของวันนี้ ก่อนที่เราจะได้ เริ่มต้น ทำหน้าที่ ทำงาน หรือว่าใช้ชีวิตไปอีกวันหนึ่ง คนทุกคนก็ล้วนแต่มีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้น นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทุกสรรพชีพสรรพสัตว์ สังเกตเห็นในบรรยากาศเช้าๆนี่ ฝูงวิหกนกกาเขาก็จะออกจากโรงรัง บินไปเพื่อที่จะไปหาอาหารในการที่จะมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ชาวไร่ชาวนาก็ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า ลงไปไร่ไปไถนา ชาวพุทธบางกลุ่มก็ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าในการที่จะหุงข้าวหาอาหารเตรียมตัวในการที่จะใส่บาตร บางท่านบางคนก็ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเพื่อที่จะ เดินทางไปทำงาน เราจะสังเกตเห็นว่าทุกสรรพชีพสรรพสัตว์ ก็ล้วนแต่ทำหน้าที่ธรรมภาพก็มาทำหน้าที่ คือคนทุกคนมีหน้าที่ นะฮะ หลวงพ่อปัญญานันทะท่านว่าบุคคลที่ ไม่ทำหน้าที่ไม่สมควรในการที่จะมีชีวิต หน้าที่ของชาวประมงนี่ก็คือหาปลา หน้าที่ของพ่อค้าก็คือหากำไร หน้าที่ของศิลปินก็คือสร้างศิลปะ หน้าที่ของพระก็คือสอนมนุษย์ นะ หน้าที่ของชาวพุทธก็คือทำความดี ฉะนั้นก็เชิญชวนเราท่านทั้งหลายนะลุกขึ้นมาในการมาทำหน้าที่ของเรา เอาความเป็นสัพพสิริมงคล ให้กับตัวกับตนด้วยกัน ตื่นขึ้นมารับฟังธรรม ตื่นขึ้นมาสวดมนต์ ในช่วงเช้า หรือมารับเอาแสงเงินแสงทองแสงธรรมของวันใหม่ เพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลแก่ชีวิตแก่ครอบครัวของเรา ก็ฝากญาติธรรมทุกท่านทุกคนด้วยนะท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากอะไรโยมฝากเราท่านทั้งหลายได้เอาบุญสองบุญ หนึ่งก็คือบุญสำเร็จจากการที่เราท่านทั้งหลายได้เข้ามาฟังธรรม เพียงแค่ได้ยิน เพียงแค่ได้ฟัง เพียงแค่ได้เห็น ก็เป็นสัพพสิริมงคลแล้ว ท่านว่าได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปาก ได้อุปถัมภ์อุปถากนี่ก็เป็นบุญใจ ได้กราบได้ไหว้ได้ถวาย มันก็เป็นบุญ ที่เกิดกับมือของเรา ฉะนั้นเพียงแค่โยมเข้ามาฟังธรรม โยมก็ได้บุญแล้ว โดยเฉพาะวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้หยิบยกนำเอา ธรรมะมาพูดให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง เข้ากับบรรยากาศในยามเช้าๆนะฮะ หลังจากที่ร่างกายของเราพักผ่อนหลับนอนเสร็จ เราควรที่จะตื่นเวลาไหน ถึงจะเป็นสิริมงคลในวันใหม่ นะจะได้พูดเรื่องนี้นะโยมนะ ฮะ โยม ในเมื่อเราท่านทั้งหลายได้ พักผ่อนหลับนอนแล้ว นะฮะ เพื่อให้การนอนหลับสมบูรณ์เราก็ต้องมากล่าวถึงเวลาตื่นนอนด้วย การตื่นนอนนั้นโยม เราทุกวันนี้โดยส่วนมาก แล้วถามว่าตื่นนอนนั้น เพราะอะไรคำตอบที่ฟังบ่อยก็คือต้องตื่นไปทำงาน ใช่ไหมโยมต้องตื่นไปทำหน้าที่ ต้องตื่นในการที่จะไปเรียนหนังสือ ต้องตื่นไปประกอบอาชีพหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์สามเณรท่านก็ต้องตื่นมาเพื่ออะไรโยม เพื่อสวดมนต์นั่งสมาธิ เจริญภาวนา หรือเพื่อทำหน้าที่นั่นแหละ ดังที่ธรรมภาพปรารภไว้ตั้งแต่เบื้องต้น หน้าที่ของชาวประมงก็คือหาปลา หน้าที่ของพ่อค้าก็คือหากำไร หน้าที่ของศิลปินก็คือสร้างศิลปะหน้าที่ของพระนี่ ก็มีหน้าที่ในการสอนมนุษย์ หน้าที่ของชาวพุทธก็คือทำความดี นะ ทีนี้และในการตื่นนอนนั้นเวลาของแต่ละบุคคลแต่ละอาชีพแต่ละหน้าที่ มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมโยม ไม่เหมือนกันยังไงโยม เป็นพระก็จะต้องตื่นแต่เช้าหน่อยทำมาตื่นขึ้นมาในการที่จะมาทำกิจวัตรหน้าที่โยมบางท่านบางคนมีหน้าที่การงานที่ทำงานอยู่ไกลก็ต้องตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะรีบเดินทางในการที่จะไป ทำงาน ให้มันทัน นะฮะ ดังนั้นการตื่นนอนจากการพักผ่อนหรือจำวัดของพระสงฆ์นั้นโยมจะต้องตื่นแต่รุ่งเช้า หรือดึกเลยก็ว่าได้ หรือว่าสำหรับคนที่ทำงานอยู่ไกลก็ต้องตื่นแต่เช้า โยมเวลาของพระสงฆ์สามเณรที่ส่วนมากในวัดที่มีการทำวัดสวดมนต์ในภาคเช้านะก็ประมาณตี 4ส่วนมากนะ แต่ก็มีอีกหลายสำนักที่จะต้อง ตื่นเช้ากว่านั้นบางวัดก็ตื่นตี 3ก็มีนะโยมนะที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าหน้าที่ของท่านเหล่านั้น เป็นผู้ที่จะต้องสละทิ้ง ต้องสลัดทิ้งแล้วก็เอาชนะความเห็นแก่การนอน ความเกลียดค้านให้ออกจากสันดานนิสัยของท่านนั่นเอง ท่านเหล่านั้นเนี่ยจึงต้องตื่นแต่ดึก ลุกแต่เช้า เพื่ออะไรโยมเพื่อประกอบความเพียร ให้ตนเองมีสติและสมาธิ นะอันเป็นหนทางแห่งการ ดับเสีย ซึ่งความทุกข์นั่นเอง นะ ทีนี้โยมแต่สำหรับฆราวาสญาติโยมเหล่าท่านทั้งหลายล่ะ ผู้ที่มีอาชีพในการเลี้ยงดูครอบครัว ก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละอาชีพของบุคคลนั้นๆนะโยมนะบางคนก็ต้องตื่นตั้งแต่เที่ยงคืน นะฮะอาตมาภาพสังเกตเห็นนะ ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนเพื่อที่จะไปซื้อของจ่ายตลาด ก็อาศัยนอนในช่วงบ่ายถึงค่ำ บางคนก็ตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4เพื่อที่จะเตรียมนำของไปขาย สำหรับอาชีพพ่อค้าแม่ขายนั่นเอง ซึ่งก็นับว่าอาชีพของเขาเหล่านั้นบังคับให้เขาต้องนอนแล้วก็ตื่นในเวลาที่แตกต่างจากบุคคลธรรมดาทั่วๆไป เพราะโดยความเป็นปกติธรรมดาทั่วไปแล้วคนเราส่วนมากนี่จะนอนในช่วงกลางคืน แล้วก็จะตื่นในช่วงรุ่งเช้าใช่ไหมโยม นี่คือชีวิตที่ปกติธรรมดาส่วนมาก นะฮะ ซึ่งก็จะกล่าวถึงกลุ่มผู้ที่ตื่นในเวลา ปกติธรรมดานะโยมนะก็คือบุคคลที่นอนกลางคืนแล้วก็ตื่นในช่วงเช้า นะฮะ ว่าเวลาใดที่ควรที่จะตื่นนอนในแต่ละช่วง โดยที่เขาไม่ต้องถูกสิ่งใดมาบังคับในการตื่น โยมโบราณกาลนี่ท่านได้กล่าวว่าเวลาสำหรับการตื่นไว้อย่างชัดเจนมากเลยนะ สำหรับเราชาวไทยที่มีโบราณกาลกล่าวสอนมาตั้งแต่ครั้งสมัยก่อน นะ คนโบราณท่านก็จะแนะนำให้บุตรหลานของท่านเนี่ยตื่นนอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้น อาตมาภาพอยู่กับยายตั้งแต่เป็นเด็ก บ้านเป็นสองชั้น ชั้นบนก็เป็นหลังเป็นสังกะสีนี่ ภาษาลาวเรียกว่าแอ้ม ภาษาไทยเขาเรียกอะไร ล้อมบ่ สังกะสีล้อม ด้านล่างก็เป็นใต้ถุน นะ ประมาณตี 5เนี่ยยายแกก็จะเอาไม้คานรู้จักไม้คานเนี่ยที่เขาหาบน้ำโยมแต่มาหาบน้ำตั้งแต่เป็นเด็กนะ เดินไปเป็นกิโล หาบน้ำตื่นตี 5กว่าเดินไปเป็นกิโลนะไปบ้านผือน้อย ไปตักน้ำภาษาลาวเพิ่นเอิ้นน้ำสางแสงไปตักน้ำหาบน้ำนะตั้งแต่เป็นเด็กแล้วก็มาเทใส่โอ่งใส่แอ่งให้ยาย เพื่อที่จะให้ท่านหุงข้าว เอาไว้กิน ท่านก็จะไม้คาน นะหรือเอาไม้นี่ไปทุ่งตรงที่เรานอน ตุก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 ตื่นเด้อตื่นเด้อเราบ่ตื่นไม่ข้านผาดฟาดมึงได้เรา ตื่นนะตื่นนะถ้าไม่ตื่นนี่ไม้เรียวตีนะแกว่าอย่างนั้น เราก็ต้องตื่นแต่เช้า นะฮะ ตื่นแต่เช้า ดังนั้นคนโบราณเนี่ยท่านก็จะแนะนำให้โบราณของท่านตื่นนอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าใครนอนตื่นสายท่านโอ้นอนยังไงให้พระอาทิตย์ทับมึง มึงจะหาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตยากลำบากก็จะบอก บางท่านบางคนเนี่ยโอ้ พระต้องตีกองเพลถึงจะตื่น นะ ฉะนั้นท่านก็จะบอกลูกบอกหลานเลยให้ตื่นก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นหรือตื่นในรุ่งเช้า คือให้ตื่นมารับพระอาทิตย์ไม่ควรที่จะ นอนทับพระอาทิตย์ นะฮะ เพราะอะไรโยมทำไมโบราณกาลเนี่ยท่านจึงกล่าวไว้อย่างนั้น ในความเข้าใจของอาตมาภาพเองเนี่ยก็ อาตมาภาพเข้าใจอย่างนี้นะโยมนะก็เพื่อต้องการที่จะให้เราตื่นก่อนที่แสงพระอาทิตย์จะสาดส่อง มากระทบกับชีวิตของเราในวันใหม่ นะ เรียกว่าตื่นขึ้นมาเพื่อรับวันใหม่ เพราะในทางหลักแห่งโบราณกาลหรือพระพุทธศาสนาแล้วท่านกำหนดไว้ว่าวันใหม่ก็คือเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น ท่านถึงจะถือว่าเป็นวันใหม่ สมัยก่อนนี่เขาไม่ได้ถือเอาตามเวลาสากลเหมือนในยุคปัจจุบันนี้นะโยมนะ ในยุคสมัยนี้นี่เขาจะถือเอาตามนาฬิกาใช่ไหม ว่าเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปถือว่าเป็นวันใหม่แล้ว นะ แต่ในทางพระพุทธศาสนานี่ท่านให้ถือเอาดวงอาทิตย์เป็นหลักนะในการนับวันใหม่ ก็เคยมีพระบวชใหม่วัดหนึ่งโยมซึ่งมีพระไม่กี่องค์นะอยู่กับหลวงตา 2-3 องค์ และเมื่อบวชแล้วหลวงตาก็ไม่ค่อยได้สอนเกี่ยวกับเรื่องพระธรรมวินัยเท่าไหร่นัก เพราะท่านก็อายุมากแล้วหลวงพี่ใหม่องค์นี้นี่โยม ท่านก็เลย อยู่นะ ไปอ่านหนังสือเอาเองนะไม่เข้าใจจึงค่อยไปถามหลวงตา นะฮะ แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งด้วยความไม่รู้ของท่านประมาณตีหนึ่งหลวงตาท่านก็ตื่นเข้ามาเข้าห้องน้ำท่านก็เห็นไฟในโรงครัวเปิดอยู่ท่านก็สงสัยว่ามีขโมยเข้ามาลักของในโรงครัวหรือไม่ ท่านก็เดินยองๆไปปรากฏว่าท่านเห็นพระใหม่กำลังนั่งฉันข้าวต้มอยู่หลวงตาก็ตกใจก็เลยถามว่าท่านมา ฉันทำไมตอนนี้มันผิดศีลนะพระใหม่ก็เลยบอกว่าก็ในวินัยบอกว่าเมื่อพ้น นะ ห้ามฉันอาหารในเวลาวิกาลตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง วันใหม่ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วหลวงตา ก็เป็นวันใหม่แล้วไม่ใช่หรือครับว่าอย่างนั้นหลวงตาถึงกับอึ้งแล้วก็ บอกถึงเรื่องเวลาที่ใช้ในทางพระพุทธศาสนาว่าวันใหม่ก็คือตอนรุ่งเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วท่านจึงถือว่าเป็น วันใหม่ นะ ฉะนั้นพระนี่เวลาจะออกจากวัดนี่ต้อง นะถ้าจะให้ รับอรุณก็คือต้องให้แสงสว่างมองเห็นลายมือตัวเองก่อน ถึงจะนับว่าเป็นวันใหม่ถึงจะออกจากวัดถึงจะเอาผ้าสังฆา เอาจีวรออกจากกายได้จะ นั่นเองนะ จึงจะถือว่าเป็นวันใหม่นะ ฉะนั้นหลวงพี่ใหม่ก็ไม่รู้จริงๆท่านก็เลยต้องปลงอาบัติกันยกใหญ่เลยโยมหลวงตาก็เลยถามว่าท่านมาต้มข้าวต้มฉันกี่วันแล้วหลวงพี่ก็ตอบว่าตั้งแต่คืนแรกที่บวชแล้วครับว่าอย่างนั้น หลวงตาก็พูดไม่ออกเลยทีนี้นะได้แต่นึกว่าดีนะที่คืนนี้มาเข้าห้องน้ำกลางดึกมาอย่างนั้น ถ้าไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้จะเป็นบาปเป็นกรรมขนาดไหน ทีนี้โยมการถือเอาพระอาทิตย์เป็นตัวกำหนดในการรับวันใหม่นี่จึงมีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล ที่โบราณท่านกล่าวว่าเราทั้งหลายไม่ควรที่จะนอนทับพระอาทิตย์ก็คือ ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะตื่นนอนทีหลังพระอาทิตย์ ควรที่จะรีบตื่นมารับแสง พระอาทิตย์ในช่วงเช้า นะเพราะในเวลาเช้านี่อากาศจะดีมาก นะฮะ และยังเป็นเวลาที่เหล่าเทวดาทั้งหลายนี่ได้กลับไปยังสวรรค์ในช่วงรุ่งเช้าด้วย พระอาจารย์ถึงบอกมารับเอาแสงเงินแสงทองแสงธรรมของวันใหม่เพื่อความเป็นสัพพสิริมงคล ดังนั้นหากใครที่สามารถตื่นนอนในช่วงรุ่งเช้า แล้วก็สวดมนต์ได้ก็จะยิ่งเป็นสิริมงคลกับตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวนะโยมนะ เรียกว่า เวลาตื่นก็ตื่นด้วยอาการมีสติแล้วก็ตื่นในช่วงที่อากาศกำลังสบายนะฮะ จะทำให้จิตใจของเราในแจ่มใสแล้วก็จะเบิกบาน ยิ่งหากเป็นต่างจังหวัดเหมือน วัดอาตมาภาพในโยมอยู่ท่ามกลางทุ่งนา ท่ามกลางธรรมชาติ นะฮะ ที่มีต้นไม้และธรรมชาติ นะ ก็ควรที่จะไปสูดรับเอาบรรยากาศที่บริสุทธิ์เพื่ออะไรโยมเพื่อให้ร่างกายของเราได้รับสิ่งที่มีประโยชน์ ไม่ว่าโบราณกาลผู้บำเพ็ญตบะความเพียรผู้มีคุณวิเศษญาณวิเศษต่างๆหรือผู้ที่มีความเจริญในอาชีพหน้าที่การงานและประสบความสำเร็จโยมให้เราสังเกตว่าพวกเขาเหล่านั้นล้วนตื่นแต่เช้า นะไม่มีใครที่จะนอนตื่นสายจนดวงอาทิตย์ขึ้น นะเรียกว่าใครตื่นแต่เช้าย่อมมีความได้เปรียบ มากกว่าประเภทที่ตื่นสาย เราจะได้ยินคนโบราณท่านพูดเอาไว้อยู่เป็นประจำตื่นเช้าได้เวียกหลายเพิ่นว่า ตื่นสายได้เวียกน้อย หมายความว่ายังไงตื่นเช้านี่จะได้งานเยอะแต่ตื่นสายนี่จะได้งานน้อย เรียกว่าใครที่ตื่นเช้าก็ย่อมจะมีความได้เปรียบมากกว่าประเภทที่ตื่นสาย เหมือนกับว่าเราไปซื้อข้าวของนั่นแหละโยมใครไปถึงตลาดก่อนก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อของที่มี คุณภาพก่อน หากมาสายก็ต้องคอยเลือกของที่เขาไม่เอาแล้ว นะดังนั้นผู้ที่ตื่นเช้าเนี่ยเราจึงมองให้เห็นถึงความเจริญของเขาเหล่านั้นได้ไม่ยาก เพราะผู้ที่ตื่นแต่เช้าเนี่ยย่อมได้เปรียบกว่าผู้ที่ตื่นสาย เพราะหากตื่นสายแล้วยอมทุกอย่างก็จะดูเร่งรีบแล้วก็ วุ่นวายไปหมด นะฮะ ยิ่งหากจะต้องไปทำงานด้วยแล้วโยม ถ้าตื่นสายรับรองว่าบ้านทั้งบ้านเนี่ยวุ่นวายอย่างแน่นอน นะ เพราะว่าหาก ครอบครัวใดที่ตื่นสายก็จะทำให้จิตใจของเขาเนี่ยมีแต่ความเร่งรีบ โยมเคยไหม <laughs> เร่งรีบนะฮะเขาก็จะรีบไปเสียทุกอย่างไหนจะรีบไปอาบน้ำนะฮะ ไหนจะรีบไปแต่งตัวไหนจะต้องรีบมาเตรียมข้าวของไหนจะต้องรีบเตรียม อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ เรียกว่า ใจร้อน นะใจรุ่มร้อนแล้วก็สับสนวุ่นวายแต่เช้า วันนั้นทั้งวัน อารมณ์แห่งความ ขุ่นมัวก็ย่อมจะเกิดแน่ๆ นะฮะ แล้วก็จะทำให้ผ่านคนอื่นได้ง่ายๆนะและยิ่งหากเป็นหญิงสาว ด้วยแล้วเนี่ยโยมการตื่นสายหรือตื่นหลังพระอาทิตย์นี่คนโบราณท่านกล่าวไว้เลยว่าหากลูกสาวบ้านไหนตื่นทีหลังพระอาทิตย์ เป็นประจำเนี่ยอย่าได้นำมาเป็นภรรยา อย่าได้นำมาเป็นลูกสะใภ้ หากฝืนนำมาแล้วนี่จะมีแต่ความเสื่อมไม่มีความเจริญ นะ โบราณท่านกล่าวถึงขนาดนี้ก็แสดงว่าการตื่นสายนี่เป็นสิ่งที่จะชี้ชัดถึงความไม่ใส่ใจไม่สนใจในกิจการงานต่างๆเรียกว่าขาดความกระตือรือร้นในจิตใจ นะฮะดังนั้นหากจะเลือกตื่นให้เป็นมงคลฟังดีๆนะโยมนะ หากจะเลือกให้ตื่น ให้เป็นมงคลและได้รับความเบิกบาน ก็ให้เราท่านทั้งหลายนั้นตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเด้อโยมเด้อ อย่าไปนอนทับหรือขวางพระอาทิตย์ ท่านถือว่าเป็นสิ่งอัปมงคลไม่เป็นมงคล ที่เป็นมงคลก็ควรที่จะตื่นก่อนพระอาทิตย์ หากจะให้คิดเป็นเวลาในสมัยนิยมท่านก็จะ เปรียบให้เวลาประมาณคือตอนตี 5ถึงตี 5:30ฟังดีๆนะตี 5ถึงตี 5:30ไม่ควรที่จะตื่นเกินตี 5:30ต้องตื่นได้แล้ว นะ เรียกว่าตื่นรับพระอาทิตย์ตื่นมารับเอาแสงตะวันอันเป็นแสงเงินแสงทองและแสงมงคลในชีวิตของเราทุกๆคน แต่สำหรับผู้ที่ทำงานดึกหรือนอนดึกละโยมก็จะมีข้ออ้างได้ว่าเพิ่งจะนอนไม่กี่ชั่วโมง แล้ววันนี้ก็ต้องไปแล้ววันนี้ก็ไม่ต้องทำงานแต่เช้าเป็นวันหยุด ขอนอนให้เต็มที่เลยได้หรือไม่คำตอบก็คือได้ เรานอนไปเถอะโยมจะตื่นกี่โมงก็ได้แต่เวลาในช่วง ตี 5:30 นี่ให้เราตื่นขึ้นมารับพระอาทิตย์ จนถึง6 โมงเช้า นะ หลัง6 โมงเช้า เราจะหลับไปตื่นกี่โมงก็ได้โยมแต่ในช่วงรุ่งเช้าเราตื่นขึ้นมารับพระอาทิตย์ก่อน นะแล้วจึงค่อยนอนต่อก็ถือว่าไม่ผิดอะไร นะฮะ และยังความเป็นสิริมงคล กับเราอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้เราจะไม่มีงานช่วงเช้าก็ตาม แต่เรามีงานที่จะต้องรับเอาความเป็นมงคลแล้วก็สติของเรา ให้ตื่นขึ้นมาในเวลานี้ต่างหาก นะ จึงพอจะกล่าวให้โยมได้เข้าใจแล้วก็สังเกตถึงการตื่นว่า เราทุกคนล้วนต้องการความเป็นมงคลและความเจริญรุ่งเรือง หากโยมท่านใดปรารถนาความเป็นมงคลกับชีวิตของตนเอง ในช่วงเวลาจะตื่นแล้วโยมสำหรับผู้ที่ไม่ต้องเร่งรีบอะไรกับชีวิตสำหรับผู้ที่ จะหลับแบบสบายๆไปได้เรื่อยๆเวลาที่เราควรตื่นที่สุดก็คือเวลาช่วงเช้าตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปไม่เกินตี 5:30แล้วเราจะเห็นว่าการที่เราตื่นเช้านี่ทำให้เรามีเวลาที่จะทำเรื่องที่เป็นมงคลสำหรับชีวิตของเราได้มากมายเลยนะโยมนะ เพราะในขณะที่คนอื่นๆเขาหลับแล้วนี่เราตื่นมาแต่ เราตื่นมาก่อนเขาความเป็นอิสระความคิด ที่ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวาย ทำจิตใจให้เบาว่าง นะทำจิตให้อิสระช่างเป็นเวลาที่ทำให้เรานั้นมีความสุขแล้วก็อิสระจริงๆความอิสระและความไม่ต้องเร่งรีบในการดำเนินชีวิต บอกด้วยเวลาที่เหลือสำหรับตัวเอง ที่เราจะบริหารความคิดบริหารจิต นะในเวลาที่เราอยู่คนเดียวจะทำให้เรามีความรู้สึกมีความสุขในแบบฉบับที่เราเองไม่ต้องไปอาศัยและขอสิ่งนี้กับใคร เพราะเป็นสิ่งที่เราทำได้เอง นะ เมื่อเราตื่นด้วยจิตใจที่แจ่มใสตื่นด้วยใจที่เบิกบานตื่นด้วยความเพียรที่ไม่ติดด้วยอารมณ์แห่งการนอน ความสดใสแห่งจิตใจก็เกิดขึ้นได้ไม่ยาก นะ เมื่อจิตที่สดใสรับอรุณในวันใหม่แล้วทำไมความเป็นสิริมงคล นะฮะจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราในวันใหม่ได้ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ควรที่จะ นำความมงคลมาสู่ชีวิต จิตใจของเรา ความมงคลในที่นี้คืออะไร ก็ ให้เราท่านทั้งหลายได้เอาห้าเอา นะฮะ ในการนำไปปฏิบัติ นะ ห้าเอานี่มีเอาอะไรบ้างโยมนะ ตื่นเช้าขึ้นมา ทุกวันเลยนะโยมนะฝากความเป็นมงคล ให้กับตัวกับตนของเรา นะฮะ นั่นก็คือให้เอารอยยิ้มมาล้างหน้า ลบรอยย่นระหว่างคิ้วแล้วมาสร้างรอยยิ้มที่ริมฝีปากเพราะการล่าเริงบันเทิงใจเป็นกำไรของชีวิต วันไหนหงุดหงิดชีวิตขาดทุนนะโยมนะ ฉะนั้นวันวันหนึ่งเราอยากจะขาดทุนหรืออยากจะได้กำไรถ้าอยากจะได้กำไรพยายามยิ้มบ่อยๆนะฮะ การยิ้มบ่อยๆนี่มันจะเป็นยาอาวัตยาเป็นยาอายุวัฒนะ นะฮะทำให้เราอายุยืน สารแห่งความสุขนี่มันก็จะหลั่ง นะฮะทำให้เราอายุยืนได้ฉะนั้นพยายามยิ้มบ่อยๆนะโยมนะ นี่คือเอารอยยิ้มมาล้างหน้าตื่นเช้าขึ้นมาอย่ามัวแต่ ล้างหน้าอย่างเดียวควรที่จะเอารอยยิ้มนี่มาล้างหน้าถ้ายิ้มไม่เป็นก็ให้พูดคำว่า14มันจะยิ้มพอดี นะ เอาความเป็นมงคลให้กับชีวิตของเราโยมประการที่สองก็คือเอามัทุรสวาจามาล้างปาก คำว่ามัทุรสวาจาก็คือวาจาที่ดีวาจาที่เป็นมงคลนั่นแหละตื่นเช้าขึ้นมาอย่ามัวแต่แปรงฟันอย่างเดียวควรที่จะเอาคำพูดดีๆคำพูดที่เป็นมงคลนี่มาพูด กับตัวกับตน อย่าไปพูดคำ หยาบ อย่าไปให้ร้ายป้ายสีคนอื่น อย่าไปผิดศีล ข้อมุสา นะฮะ นี่เอามัทุรสวาจามาล้างปาก ประการที่สามเอาความเป็นมงคลสู่ชีวิตของเราก็คือเอาหยาดเหงื่อแห่งความลำบากมาล้างความยากจน นะ ก็คือให้เราขยันนั่นเอง ขยันมาจากคำว่าขายันถ้าขาไม่ยันมันขยันไม่ได้ ดังนั้นเราท่านทั้งหลายก็จะต้องขยันในการที่จะทำหน้าที่คนทุกคนก็มีหน้าที่เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำหน้าที่ของเราไป แต่มาภาพก็เหมือนกันมีหน้าที่ในการที่จะมาจัดรายการเข้ารายการธรรมะในยามเช้าก็มาทำหน้าที่ โยมบางท่านบางคนก็มีหน้าที่ในการที่จะเรียกให้ตัวเองลุกปลุกให้ตัวเองตื่น พร้อมกับเรียกให้พระอาจารย์ลุก ปลุกให้พระอาจารย์ในการมาทำหน้าที่โทรศัพท์มาก็หลายต่อหลายสายหลายต่อหลายท่านอนุโมทนาบุญอย่างยิ่งนะ บางทีการทำงานหนักนอนดึก นะตื่นเช้า บางทีร่างกายมันก็อ่อนเพลีย ไม่ไหวเหมือนกันนะโยมนะบางทีตั้งนาฬิกาปลุกไว้มันก็ มันก็ปลุกอยู่แต่เราไม่ได้ยินก็ต้องอาศัยโยมได้ช่วยกันโทร นั่นแหละนะโยมนะถ้าจะโทรก็คือต้องโทรในช่วง ตี 4:30 นะ ถึงตี 4:40 ถ้าหลังจากนั้นไม่ต้องโทรเพราะว่าพระอาจารย์เซต ระบบ นะ เซตรายการ นั่นเองถ้าจะปลุกถ้าจะโทรนะโยมนะ ให้โยมโทรได้เลย นะฮะ นี่ก็คือเอาความเป็นมงคลให้กับชีวิตของเราก็คือเอาหยาดเหงื่อแห่งความลำบากมาล้างความยากจน ประการที่4เอาความเป็นมงคลให้กับชีวิตของเราเอาความดีของคนอื่นมาล้างกิเลสเรา ก็คือเห็นใครได้ดี อย่าไปอิจฉาตาร้อนมันจะทำให้เรานอนทุกข์ควรที่จะมีมุทิตาจิตยินดีกับเขา นะฮะ และประการที่5เอาความเป็นมงคลให้กับชีวิตของเราก็คือเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาล้างใจของเรา นะฮะ ก็คือเอาธรรมะของพระพุทธเจ้า ในการมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอันไหนมันผิดศีลผิดธรรม ผิดทาง เราก็อย่าไปปฏิบัติ อันไหนที่มันเป็นมงคลให้กับชีวิตให้กับจิตใจของเรา เราก็ทำ นะฮะนี่ถ้าเราทำได้หรือว่านำเอา5เอามาใช้ในทุกๆเช้า ในทุกๆวัน ความเป็นสัพพสิริมงคลมันก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวกับตนของเรา แน่นอนนั่นเองฉะนั้นก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายนะ เรียกตัวเองให้ลุกปลุกตัวเองให้ตื่นฟื้นขึ้นมาในการที่จะมารับเอาแสงเงินแสงทองแสงธรรม ของวันใหม่ได้แล้วเพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลนั่นเองเนาะ